ภาพยนตร์แนวดราม่าระทึกขวัญจากญี่ปุ่นเรื่องใครโกหกยกมือขึ้น Six Lying University Students เข้าฉายแล้วตั้งแต่วันพฤหัสบดีที่ 2 มกราคม 2568 เป็นต้นไปนะครับ มีให้เลือกฟังทั้งภาษาญี่ปุ่นและภาษาไทย เรื่องนี้จะเป็นแนวดราม่าระทึกขวัญ เป็นการทดสอบครั้งสำคัญที่จะทำให้ความสัมพันธ์ของทั้ง 6 นี้เปลี่ยนไป ถ้าใครได้ชมตัวอย่างการทักทายของดาราทั้ง 6 ในโรงภาพยนตร์แล้ว จะเห็นแล้วนะครับว่าทั้ง 6 คนนี้มีคนยกมืออยู่คนเดียวอยู่ทางขวามือ ซึ่งเราก็จะไม่สปอยนะครับ ต้องให้ไปดูในโรงภาพยนตร์เองว่าคนนั้นจะเป็นคนโกหกจริงหรือไม่ เรื่องนี้ได้คะแนนใน IMDb อยู่ที่ 6.8 เต็ม 10 โดยเฉลี่ยครับ และทำเงินในญี่ปุ่นไปแล้วกว่า 3 ล้านเหรียญสหรัฐ ความยาวภาพยนตร์ 1 ชั่วโมง 53 นาที ฉายในประเทศไทยแบบค่อนข้างจำกัดสาขานะครับ กำกับภาพยนตร์โดยคุณยูจิ ซาโตะ จากซีรีส์คนแสดงเรื่อง City Hunter